ประกาศประกาศค่ะ วันนี้กิ๊บจะมาแนะนำนะคะ Skincare Routine กู้หน้าหมองใน 7 วัน วันแรกเริ่มต้นด้วยการล้างหน้า ด้วยโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยน กิฟแนะนำ Smooth E Baby Face Foam โฟมล้างหน้าที่ทำความสะอาดได้ล้ำลึก ช่วยลดผิวแห้งตึงทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างอ่อนโยน ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้บนผิวหน้า หลังจากล้างหน้าแล้วใช้โทนเนอร์เพื่อปรับสมดุลผิว Eucerin Dermatoclean Clarifying Toner ทำให้ผิวใส เนียน สะอาด รูขุมขนกระชับ เพิ่มความชุ่มชื้นที่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมสำหรับการบำรุงลึกๆเลยกิฟใช้ Dr. Pong Barriers Ultimate Defense Serum ตัวนี้ช่วยลดรอยหมองคล้ำและจุดด่างดำทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นในเวลาไม่นาน แค่ทาเซรั่มเบาๆทั่วหน้า และรอให้ซึมเข้าผิว หลังจากทาเซรั่มแล้ว เราก็จะลงมอยเจอไรเซอร์เพื่อล็อกความชุ่มชื้น แนะนำ Mizumi Dry Rescue Intense Melt in Cream ที่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น อิ่มน้ำหน้าไม่แห้ง สุดท้ายอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกครั้ง แนะนำ Nivea Sun Protect and Light Fill SPF 50 ล้างออกง่าย ไม่ทิ้งสารตกค้าง ไม่เหนียวเหนอะหนะและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้ดีอีกด้วยค่ะ